สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทางแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำ F-clamp ราคาถูกนะครับพอดีผมทดลองสั่งซื้อมาจากเว็บ Shopee นะครับผมเป็น F-clamp 7 นิ้ว ราคาเพียงอันละ69 บาทเท่านั้นนะครับผม ด้ามเนี่ยเป็นด้ามพลาสติกแล้วก็มียางหุ้มด้วยนะครับ เป็น F-clamp ที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาลองวัดดูนะครับผม เดี๋ยวเราจะวัดทางด้านเซนติเมตรก่อนนะครับว่า จะได้กี่เซนติเมตร ได้ 17 ครึ่งนะครับผม 17 เซนครึ่ง ถ้าเป็นด้านนิ้วนะครับผมก็ 7 นิ้วนะครับ ส่วนด้านลึกนะครับผมก็ลึกมา6เซนติเมตรหรือว่า2นิ้วครึ่ง ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับผม อันละ69 บาท แล้วก็ โดยรวมแข็งแรงดีนะครับมีที่รอง เป็นพลาสติกด้วยนะครับผมเวลาจับชิ้นงานก็จะได้ไม่เป็นรอย แล้วการเลื่อนนะครับผมตัว ด้ามจับเนี่ยจะมีเป็นเหมือนเขี้ยวนะครับทำให้เวลาที่ ล็อก ตัวขาจับเนี่ย จะสามารถล็อกได้แน่นนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองจับชิ้นงานดูกันนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็ได้นำมาลองยึดกับโต๊ะ Workbench นะครับผมโต๊ะทำงานช่างเนี่ยก็ถือว่าเมื่อเราโยกไม้นะครับผมโต๊ะมันก็สามารถขยื่นได้เลยนะครับ ซึ่งการล็อกของตัว F-clamp เนี่ยสามารถล็อกได้แน่นเป็นอย่างมาก ก็ใช้งานได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ F-clamp ราคาถูก69 บาทนะครับเพื่อนๆใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อมาใช้งานได้เดี๋ยวร้านค้าที่จะสั่งซื้อนะครับผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับในช่องคำอธิบายของคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อ F-clamp 7 นิ้วตัวนี้มาใช้งานได้ราคาถูกนะครับ69 บาทเท่านั้นนะครับก็โอเคคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ